ก็ติดดีนะปีเนี้ยปีนี้ถือว่าโอเคมากน้ำแค่ไปสองครึ่งก็ปุ๋ยก็เติม
ค่ะ
ฉีดเฉพาะไอ้เวอร์แพนทางลูก
ต้นนี้ก็โทรมนะตอนที่เรามาคุยกันตอนนั้นนะคะ
ใช่ โทรม
ต้นนี้โทรมยังไม่คิดว่าจะได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่พื้นที่สะพานเลือกนะคะ ก็มาที่สวนพี่กุ้งนะคะ ก็พี่กุ้งใช้คู่หูมาตั้งแต่ช่วงฟื้นต้นทำใบมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอพี่กุ้งนะคะ แล้วก็ให้พี่กุ้งเล่าให้ฟังว่า สวนพี่กุ้งมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วใช้คู่หูแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะพี่กุ้งนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่ใช้คู่หูตอนแรกอะต้นมีปัญหาอะไรไหมคะเดี๋ยวเราเดิน
ต้นโทรมใบไม่ค่อยสวย แต่ว่าหลังจากใช้แล้วใบก็เนี่ยเขียวโอเคอยู่ยอมรับอยู่เพราะว่าเพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรก
ใช้ปีนี้นะคะก็
ปีนี้ปีแรก
คือสวนพี่กุ้งอะแต่ว่าเพิ่งมาทำเต็มตัวหรือยัง
เต็มตัวได้ 2 ปีใช่
2 ปีนะคะ จากสภาพที่ผ่านมาก็คือสวนโทรมนะคะ ก็ยังมีร่องรอย
ใช่ ใช่
ที่ให้เห็นอยู่ว่ามีสวนโทรมนะคะ แต่หลังจากที่เราใช้คู่หูดูแลกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ เข้ามาแต่ละรอบก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสวนนี้ตลอดนะคะ ว่าคือสภาพดูดีขึ้นนะคะ
ใช่ใบดูดีขึ้นใบ ดีกว่าเยอะดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่ามันแลดู เขียวสดชื่น
ทรงสวยไหม
ก็ได้อยู่นะมันกำลังขึ้นภูอ่ะกำลังเบี้ยวอ่ะตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ติดดีนะปีนี้ถือว่าโอเคมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องรัดใบอ่อนเนาะรัดใบอ่อนก่อนหน้านี้ ที่คุมน้ำที่ให้2 วันเว้น2 วันอ่ะเว้น2 วันให้40 นาทีตั้งแต่เริ่ม หางแย้ไหม
ค่ะ ก็เท่ากับว่าปัญหาของพี่กุ้งนะคะ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของทุเรียนรัดใบอ่อนแล้วลูกร่วงนะคะ แต่ก็รัดอ่อนเนาะรัดอ่อนแต่ว่าลูกไม่สลัดนะคะ
แต่
ก็ยังอยู่ให้เห็นเต็มต้นเลยนะคะก็
ใช่ ใช่ ใช่อันนี้แต่งไปเยอะแล้วนะแต่งเยอะมากเยอะ เยอะเนี่ยต้นโทรมเนี่ยอันนี้ดูต้นโทรมแล้วเนี่ยใหม่โทรมแบบใบไม่มีเลยนะ
เหมือน
แล้วก็ฟื้นมาได้
นี่นะคะ
ใช่
เห็นสังเกตตรง ร่องรอยนะคะ ของ ที่เป็นแผลตามกิ่งอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่
แล้วกระเทาะ
อันนี้ฟื้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรับ
จ้ะ นะคะ ก็สวนพี่กุ้งก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่ใช้คู่หูตั้งแต่ช่วง ที่ฟื้นต้นเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นฟื้นขึ้นมา แล้วก็ให้ผลผลิตของปีนี้
อันนี้จะเป็นรุ่นสอง เนี่ยรุ่นสองตรงนั้นน่ะรุ่นแรกจะอยู่แปลงนู้น อันนี้รุ่นสอง
ค่ะ
รุ่นสองทางนั้นแหละแล้วก็มีรุ่นออกดอกมาอีกชุดหนึ่ง
ก็เท่าที่สังเกตนะคะ ตอนนี้ก็รัดใบอ่อนอยู่นะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ ดูจากยอดก็รัดใบอ่อนทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ แต่ว่า พี่กุ้งบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะพี่กุ้งคุมน้ำได้
อืม
Okay.
ไม่รู้อะไม่ถึงว่าอาจจะฟุกก็ได้พี่ไม่แน่ใจเพราะว่า บอกไม่ถูกไงพี่ก็ให้น้ำก็เพิ่งพี่เพิ่งจะเริ่มมา
ไม่หรอกคือพี่กุ้งเขาใช้มาตั้งแต่แรกด้วย
เออพี่ก็ใช้ ฉีดลูกฉีดใบฉีดอะไรอ่ะ
แล้วมีอย่างอื่นที่แบบเราเอามาช่วยไหมคะหมายถึง
ก็มีก่อนหน้านี้ที่ เอาแต่ปุ๋ยทางดินอ่ะพี่ใช้เคมีอยู่
ปุ๋ยทางดินนี่เราลดเยอะไหมคะ
ลดเยอะไหมพี่ก็ใส่เนี่ยต้นละกิโลหนึ่ง กิโลถึงครึ่งกิโลแต่อย่างเงี้ยที่ใหญ่ๆไงพี่ใส่กิโลหนึ่งแต่พี่เพิ่งจะใส่ได้สองรอบนี้นะ
หมายถึงตั้งแต่ทำใบมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงช่วง
ช่วงเริ่มให้ตั้งแต่เป็นลูก เพราะพี่เพิ่งให้ลูกตอนลูกประมาณเลยไข่ห่านมาหน่อยนึงพี่ถึงใส่ปุ๋ย
อ๋อ
อืม เนี่ยต้นโทรมๆฟื้นฉี่ไปเนี่ย
อันนี้พวงมณีนะคะ
ใช่ต้นจะแย่อยู่แล้ว ใบ
ไม่ได้ผลผลิตมากี่ปีแล้วนะพวงมณีเนี่ย
2 ปีละเพราะว่าไม่เอามันเพราะต้นมันโทรม
แต่ปีนี้ได้เอานิดหน่อย
อันนี้หน่อย แต่ต้นนี้รัดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแต่งอยู่เท่านี้ก็อยู่เท่านี้
อย่าเพิ่งทักมันอย่าเพิ่งทักมัน
เรื่องทักมา
แต่ก็คิดว่า
คือ
ถ้ามันร่วงมันร่วงไปแล้ว
ไม่น่าร่วง
ไม่คือปีนี้เรา
ปุ๋ยดินมาเขาเอาปุ๋ยดินไปใช้อะลูกมันโตเร็วมากเลย
เหรอ เหรอ
ใช่ เพิ่งคุยกับอาจารย์เมื่อวานว่าใช้ปุ๋ยดินแล้วมันโตเร็ว
อ๋อ
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะคะ นี่เจ้าของสวนนะคะ แฟนพี่กุ้งนะคะ นี่ต้นนี้เอาไว้กี่ลูกนะคะ
ตอนนี้จะประมาณ110
110ซึ่งต้นนี้ก็โทรมนะตอนที่เรามาคุยกันตอนนั้นนะคะ
ใช่ โทรม
ต้นนี้โทรมยังไม่คิดว่าจะได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้นะคะ
ไปด้วย
แล้วติดมากเลย
รอให้เขาขึ้นภูอีกนิดนึง
จำต้นนี้ได้ไหม ที่หนูบอกว่าเดี๋ยว ไม้แดง
โอ้ยดูดีเนาะ ปีนี้รวย
แต่เนี่ยหลังจากนี้ไปน่าจะพุ่งพรวดพรวดพรวดแล้ว
โอเค ก็ถือว่า
ก่อนหน้านี้พี่ถือว่าอาหารทางต้นมันสะสมมาเยอะทางดินพี่เลยยังไม่ได้ให้แล้วพี่ก็ให้มาช่วงจังหวะแล้วบังเอิญมันแตกใบอ่อนแล้วทางดินมันได้กินด้วยหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่จะแยกฉีดนะ
ค่ะ
แยกฉีดลูกใบก็ไม่ค่อยได้ฉีดเพราะหลังจากที่ว่าใบมันไม่ได้แตกแล้วพี่ก็ไม่ได้ฉีด ฉีดแต่ลูกเน้นลูก
พี่กุ้งอันนี้มันต้นประมาณกี่ปีอะคะ
เนี่ยเหรอ
ใช่
น่าจะประมาณ10 อัพอะพี่ไม่รู้อะเพราะมาทีอยู่แล้วอะเจี๊ยบ
อืม แล้วก็ที่ต้นที่ปลูกแซมเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เนี่ย
ปีกว่าๆเกือบ2 ปีอันนี้เกือบ2 ปี
เนี่ยนะ อ๋อ
เกือบ2 ปี
ร่องรอยของสวนนี้ก็คือที่ผ่านมาคือมันโทรมมากอะค่ะแล้วก็เลยเหมือนกับว่าโค่นไปเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็ปลูกแซม
เยอะเยอะตายมากตาย
ปลูกแซมเนี่ยค่ะต้นเล็กๆที่ปลูกแซมเนี่ยก็ประมาณปีเกือบ2 ปีประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าแฟนพี่ยอมรับเลยนะ
ค่ะ
ยอมรับคู่หู
ค่ะ
ว่าพอใช้แล้วใบก็ไม่โทรมแล้วก็เหมือนกับว่ามันฟื้นต้นแล้วไม่ค่อยเป็นโรค
อืม อืม
อืมใช่
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้
ของพี่กุ้งนี่ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะยังมีในเรื่องของใช้กับลำไยด้วยเนาะใช้กับลำไย
ใช้ลำไยกับมังคุดมังคุดก็มังคุดฉีดสะสมมา
กับมังคุด
ตลอด
แล้วออกไหม ของหนู
ออกของหนูใช่ไหมออกค่ะแต่ว่าออกรุ่นแรก คุมน้ำการให้น้ำอ่ะ มันอยู่ในสวนทุเรียนการให้น้ำมังคุดมันจะไม่เหมือนตอนที่อัดโศกอ่ะตอนที่ปล่อยโศกอดน้ำอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
มันต้องให้น้ำเยอะๆแต่ว่าเราให้คุมกับเราเลือกเอาทุเรียนไว้ก่อนไงก็ให้พอประมาณ
ค่ะ
มันก็ออกมานะออกมาตั้งแต่ตอนนี้ลูกเท่ารุ่นแรกก็เท่าประมาณมะนาวเกือบส้ม
อืม อืม
แล้วก็มีรุ่นสองรุ่นหลายรุ่นอยู่ตอนนี้
ค่ะ ก็โอเคนะคะถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็พี่กุ้งก็ใช้คู่หูไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะดูแลสวนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เราก็เอาคู่หูมาส่งให้พี่กุ้งนะคะ2 ลังนะคะก็ใช้ดูแลกันไปต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งนะคะที่พาชมสวนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี